สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีมีนในเดือนสิงหาคม คลิปนี้เรามาอ่านดวงรายเดือนกันต่อ แต่ว่าก่อนอ่านดวงต้องขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลย ชื่นใจเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปมากๆ ต้องขอบคุณจริงๆ ส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านในภาพรวมนะ เพราะว่าเราเห็นแต่ดาวจร เกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วยนะ ว่ารับกับดาวจรตอนนี้หรือเปล่าเราย้ำหลายครั้งว่าพื้นดวงเดิมสำคัญมากแล้วมันแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้นะ สำหรับผู้ที่เกิดราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาจนถึง สิบสอง เมษา แต่ว่าถ้าคุณทราบเวลาเกิดระหว่างลัคอยู่ที่มีน อันนี้จะดูได้ตรงกว่าตามหลักของโหราศาสตร์ไทยนะ ในเดือนนี้ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสก็ยังจรเป็นเกษตรกุมลัคคุณอยู่ส่งผลให้ชาวมีนก็ยังมีกำลังมีพลังผลักดัน มีทั้งกำลังกายกำลังใจ แต่ว่าตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณพักองศาแล้วพักองศาค่อนข้างนาน อาจทำให้คุณมีเรื่องวิตกกังวลบ้าง อารมณ์อาจจะเหวี่ยงวีนโมโหง่าย หงุดหงิดง่าย ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ โมโหตัวเองก็มีนะ ไพ่ยิปซีประจำตัวตนของคุณได้ไพ่ The Hierophant หรือไพ่สังฆราชอันนี้เป็นลักษณะประจำตัวของชาวมีนที่มีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวเลย คือเป็นคนที่ค่อนข้างอยู่ในกฎระเบียบ อยู่ในประเพณี มีน้ำใจโอบอ้อมอารีการมีเหตุและผล เป็นที่พึ่งของคนอื่นชอบสอนนะ แต่ว่าตอนนี้ดาวพฤหัสพักองศา การใช้เหตุผลของคุณอาจจะลดน้อยถอยลงไปสักนิดหนึ่ง ในระยะนี้คุณอาจจะได้เข้าไปร่วมพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆก็ได้ ในด้านการงานดาวพฤหัสบดีดาวการงานของคุณเป็นเกษตรทับลักษณ์ เพราะฉะนั้นตัวคุณก็วุ่นวายอยู่กับเรื่องของการงาน อาจจะต้องเข้าไปสนับสนุนหรือว่าให้คำปรึกษากับคนอื่นๆ ช่วงที่ดาวพักองศาทำให้เรื่องงานของคุณอาจจะมีปัญหาหรือว่าสะดุดบ้างไม่ได้ดั่งใจบ้าง เพราะฉะนั้นคุณต้องมีการวางแผนงานที่ดีและรอบคอบมากๆ เพื่อให้งานของคุณยังมีความสำเร็จก้าวหน้าและไปต่อได้ คุณที่ลุ้นเรื่องเลื่อนเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นอยู่นะ ถ้าก่อนวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคุณมีโอกาสที่จะสมใจปรารถนาสูงมาก แต่ว่าถ้าหลังวันที่ สิบเจ็ด ไปแล้วเมื่อดาวอาทิตย์เขาจรเข้าภพอริ แล้วดาวเป็นเกษตร อาทิตย์เนี่ยหมายถึงหัวหน้างานได้นะ อังคารดาวศุภะของคุณซึ่งเป็นดาวผู้ใหญ่อีกดวงหนึ่งก็จะเป็นประแล้วก็เป็นราชาโชคอยู่ในภพสหัชชะคือภพของเพื่อน อันนั้นคุณอาจจะมีอุปสรรคหรือว่ามีเงื่อนไขในการเลื่อนตำแหน่งของคุณได้ หรืออยู่ๆอาจจะถูกปาดหน้าเค้กแบบเจ็บใจก็ได้นะ ดีหน่อยคือคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน คือไปรับตำแหน่งในหน้าที่ใหม่ที่ไม่คุ้นเคย แต่ว่า ตำแหน่งมันสูงขึ้นแหละ แต่อาจจะต้องไปรับภาระหน้าที่ที่คุณไม่คุ้นชินนะ ไพ่ยิปซีทางด้านการงานได้ไพ่ Wheel of Fortune หน้าไพ่บอกถึงการเปลี่ยนแปลงเลย เพราะฉะนั้นคุณตั้งรับการเปลี่ยนแปลงด้วย แต่ว่าในเรื่องของการงานยังมีโอกาสดีๆเข้ามานะ อย่างที่บอก มีความก้าวหน้ารออยู่ คุณที่ลุ้นเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างที่บอกไปเลยนะ มีโอกาสเพียงแต่ถ้าหลังวันที่สิบเจ็ดเนี่ยอาจจะมีปัญหาสักนิดหนึ่ง ในเรื่องของการเงินดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นเกษตรอยู่ในภพการเงิน เรื่องการเงินของชาวมีนก็ยังมีโอกาสดี มีความมั่นคงได้ อังคารที่อยู่ร่วมกับราหูเจ้าเรือนวินาศ ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ธาตุลม ส่งผลให้คุณจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินการทองเข้ามา อาจจะได้เงินที่คุณไม่คาดคิด แต่ว่า ดาวคู่นี้เป็นดาวที่ใช้เงินค่อนข้างเก่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่ได้เงินมาแล้วต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายด้วยนะ คุณมีโอกาสที่จะเสียเงินในหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเจ็บไข้ไม่สบาย ทั้งในส่วนของตัวคุณเองและของคนรักคู่ครอง หรือว่าเรื่องของเพื่อนพี่น้อง และค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ไม่อยู่ในแผนการใช้เงินประจำวันของคุณ แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เสาเจ้าเรือนลาภะของคุณยังเป็นเกษตรอยู่แม้จะพักองศาเหมือนกัน แต่ว่ายังคงให้คุณกับชาวมีนอยู่นะ วันที่แปดสิงหาดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนมรณะจรเข้าภพ ปุตตะ เล็งกับเสาในภพลาภะ ข้อดีคือคุณจะได้เงินที่ไม่คาดหมาย หรือว่าได้เงินจากบ้านจากรถ มีโชคในเรื่องของอสังหา บ้านรถให้โชค มีโชคลาภจากการเสี่ยง หรือว่าโชคลาภที่คุณไม่ได้คิดฝันไว้ เพราะฉะนั้นคุณที่ชอบเสี่ยงนะ ก็เลขบ้านเลขรถ ได้เงินจากความตายความสิ้นสุด แต่มันจะเป็นในลักษณะของทุกขลาภอะ คือถ้าคุณได้เงินจากความตายความสิ้นสุด หรือว่าได้มรดกอันนั้นมันเรื่องของทุกขลาภอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ในเรื่องของเอ่อเงินที่ได้จากความตายความสิ้นสุดเนี่ย ก็ต้องระวังด้วย พอได้เงินมา คุณมักจะมีเรื่องใช้จ่าย เพราะเสาร์กับศุกร์ที่เล็งกันมันเป็นดาวคู่ศัตรู นะ เพราะฉะนั้นต้อง บริหารจัดการเรื่องของการเงินดีๆด้วย ได้เงินมาแล้วมันมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายอยู่เสมอ ระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงในเรื่องของการเงินด้วยนะ เพราะฉะนั้นจะลงทุนอะไร โดยเฉพาะเงินที่คุณได้รับผลตอบแทนเร็วๆอ่ะ เห็นไหมบ้านลงทุนบ้านออมเงินทั้งหลาย อันนี้พึงระวังให้หนักเลย วันที่เก้าสิงหาดาวอังคาร ดาวการเงินของคุณจะเข้าพบสหัชชะดาวเป็นทั้งประและราชาโชค ดาวที่เป็นประหมายถึงการเงินของคุณมักจะมีเรื่องหมดเปลืองนะ ใช้เงินไปกับคนอื่น คือตัวคุณใช้เงินเก่ง โดยเฉพาะในเรื่องของสังคม เรื่องของเพื่อนพี่น้อง แต่ข้อดีที่ดาวเป็นราชาโชค คือเรื่องการเงินของคุณก็ยังทำมาหาได้ ยังมีโอกาสดีในเรื่องของการเงินการทองเข้ามา มีโอกาสที่จะได้เงินง่ายๆ วันเดียวกันเกตเข้าพบลาภะ มีโอกาสที่คุณจะได้โชคได้ลาภนะ อาจจะได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาล เพราะฉะนั้นคุณที่เคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆอยู่ก็ลองตั้งจิตระลึกถึงท่านเผื่อท่านจะให้โชคให้ลาภ หรือคุณอาจจะมีโชคลาภจากการได้พบกับเพื่อนเก่าที่ไม่ได้พบกันมานานๆนะ ไพ่ยิปซีประจำการเงินได้ไพ่เก้าไม้เท้า คือดูจากหน้าไพ่แล้วคุณจะเห็นคนที่มีผ้าพันแผลที่หัวแสดงว่าบาดเจ็บมาอย่างหนัก ไพ่เตือนเลยนะในเรื่องของการเงินว่าคุณมีโอกาสที่จะเสียเงินหรือว่ามีปัญหาการเงินเข้ามาแบบที่ไม่คาดคิดเหมือนกัน คุณที่รอเงินอะไรอยู่อาจจะต้องรอต่อไปสักหน่อย เพราะฉะนั้นบริหารจัดการเรื่องของการเงินให้ดีด้วย แต่ในด้านดีของไพ่ใบนี้ทำให้คุณได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาในเรื่องของการเงิน ที่คุณอาจจะเคยล้มเหลวผิดพลาดมาทำให้คุณเพิ่มความระมัดระวังเพื่อที่คุณจะไม่ต้องเจอปัญหาในเรื่องของการเงินเหมือนที่ผ่านมาอีกเห็นไหมมีทั้งดีทั้งไม่ดีนะ ในเรื่องของความรัก ดาวพุธดาวคนรักคู่ครองของคุณจรอยู่ในภพอริ เดือนนี้คุณอาจจะมีปัญหากับคนรักคู่ครองบ้างนะ มีเรื่องไม่ลงตัว ทัศนคติไม่ตรงกัน คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง โดยเฉพาะเรื่องของคำพูดเนี่ย พุธในราศีธาตุไฟทำให้คำพูดของคุณรุนแรง กดดัน พูดตรงนะทำให้เกิดปัญหาได้ ยิ่งพอมาร่วมกับอาทิตย์ในระยะสั้นๆสัก สองสาม วันเนี่ย เรียกว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีเลย ไม่มีใครยอมใคร อยากให้คุณใจเย็นๆ เพราะพอวันที่ ยี่สิบ สิงหาดาวพุธดาวคนรักคู่ครองของคุณ จะจรเข้าในภพปัตตนิดาวเป็นทั้งเกษตรและอุด ความรักของคุณจะดีขึ้นนะ ปัญหาและอุปสรรคต่างๆจะค่อยๆคลี่คลายลงไป คนโสดก่อนวันที่ ยี่สิบ นะ ถ้ามีคนเข้ามา คุณก็อาจจะมีปัญหามีอุปสรรค หรือคนที่เข้ามามีภาระผูกพันอยู่ อาจจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบตัดสินใจนะ พอวันที่ ยี่สิบ สิงหา ดาวคนรักคู่ครองของคุณจะจรเป็นเกษตร เป็นอุดด้วย มีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนรักแท้ เจอคู่แท้ คนที่เข้ามาเป็นคนที่พูดเก่ง ทำงานเก่ง เอาใจเก่ง เรียกว่าหัวไวใจสู้ มีฐานะ แต่ค่อนข้างจะเจ้าระเบียบนะ จุกจิกสักนิดหนึ่งอยู่ในราศีธาตุดิน แต่ว่ามีโอกาสที่คุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปได้ ไพ่ยิปซีด้านความรักได้ไพ่แปดเหรียญ สำหรับคนที่มีคู่แล้วก็เรียกว่าช่วยกันสร้างครอบครัวสร้างตัวสร้างฐานะดีกว่าเนาะ อย่ามัวแต่ไปทะเลาะกันเลยเสียเวลาชีวิต สำหรับคนโสดเป็นช่วงเวลาของการทุ่มเท การสั่งสมความรู้สึกดีๆ สำหรับความรักที่สามารถพัฒนาไปต่อได้ นี่คือภาพรวมของชาวมีนในเดือนสิงหาคม ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า